ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับ Story Baanna แล้วนะคะ วันนี้มันก็ดึกเลยนะคะ วันนี้วันหลังก็ มาพบกับเพื่อนๆในช่วงประมาณ3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโมดู3 ทุ่ม ซึ่ง3 ทุ่มนะคะ เราหิวนะคะ วันนี้ก็แบบมาแบบสุดๆเลย สุดก็คือเราไม่ได้แต่งตัวเลยคืออาบน้ำเสร็จนะคะวันหลังก็เตรียมนอนละ หิว หิวหิวแต่ไม่มีอะไรกัน หิวหิวทิปมันทิปไม่ได้นะคะเพื่อนๆเราจะต้องหิวจริงนะคะ ซึ่งวันนี้วันหลังก็เผอิญเลยเตรียมของไว้นะคะช่วงเช้านะคะ เราได้เตรียมของเอาไว้แล้ว แต่วันนี้เราจะให้นายโจของเรา นายโจของเรานะคะ เป็นคนตำส้มตำเรามีเมนูส้มตำเนี่ยมากินรอบดึกยั่วๆกินกันไปคุยกันไปเดี๋ยวให้ นายโจของเรานะคะ เป็นคนตำส้มตำให้กินนะคะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม เราไม่ได้เตรียมกันนะ อันนี้แบบ แต่ก็เหมือนเตรียมเอาใหม่พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างส้มตำเราจะเด็ดขนาดไหนมานั่งกินกันในห้องนะ โอเค มาค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาหาวัตถุดิบก่อนในเซโจของเรา นี่ พ่อครัวของเราอยู่นี่นะคะ อย่างแรกนะคะส้มตำของเราวันนี้ บอกก่อนเลยว่า เราไม่มีปลาร้าน้ำนะ
เอาสักกระเบือไหม
วันนี้เราเป็นปลาร้าตอนนะเพื่อนๆดู อันนี้เป็นปลาร้าปลากระดีนะคะปลากระดีน่ากินมาก อันนี้ก็คือวัตถุดิบที่เซอร์โจได้เตรียมเอาไว้นะคะ เมื่อก่อนเราต้องสับนะเพื่อนๆสับเท่านั้น ดูด้วยนะคะ อันนี้จะแบบ อันนี้เป็นแบบเครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆครกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะมาพบกันกับช่วง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ตลก
นี่ไงก็แบบเชฟไงเป็นเชฟ
ยัง
เชฟยกอะ
ช่างเล่นอ่ะ จืดจืดตู้เย็นเราโล่งมากนะคะ ไม่ค่อยมีของอะไรหรอก นี่ อันนี้เป็นหน่อไม้สดเพื่อนๆ เราเจอแล้ว ตะกร้าพริก เจ๊งใส่พริกสดด้วยไหม มีพริกสด อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะถั่วฝักยาวอันนี้จะเป็นของนาแก้วนะ ถูกมากนาแก้วอาจจะเจอแบบช่วงที่แบบถั่วฝักยาวถูกพอดี ดู นี่วัตถุดิบมาถือค่ะ เชฟของเรา
สรุปใส่พริกสดใช่ไหม
ใส่พริกสดหรือใส่พริกแห้งอะ
สดก็ได้
พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้นะคะ วัตถุดิบก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้มันน้ำบูดู เราไม่สามารถเอาไปตำส้มตำได้ เอาเริ่มเราเริ่มมันคืออะไรเดี๋ยวก่อนเราขอดูก่อนในครก ใช้พริกอะไร
พริกสด
อันนี้เป็นพริกสดกับกระเทียมนะคะ โอเคเอาพริกสด
สองอ่ะสองสามสี่
3 4
ห้าหก
เอาดีๆนะคืนนี้คือ
เจ็ดแปด
เราจะต้องแบบ
เก้า 10
เต็มที่ใส่ไปเลยค่ะ
11 12
พอแล้วจะใส่อะไรมากมาย
มันต้องให้20 เมตร12กับ13 14
พริกสด20 เม็ดมึงกินได้ไหม เอาดีกินได้ปะทำแล้วกินให้ได้นะ
16 17 18 19 20 20 เมตรนะ
20 เม็ดโอเคอาตำ ซึ่งตอนที่นางนะคะ นางตำไปนางก็ยังไม่วางโทรศัพท์จากไลฟ์สดนะคะดู จะไลฟ์สดพระนะคะทุกวันนี้ ตามเอาแบบไหนบอกเพื่อนๆด้วยเอาแบบละเอียดมากละเอียดน้อย
ไม่ต้องละเอียดมากครับ
ขอดูเลยขอดู
ตามให้พริกแตกๆก็พอ
นี่นะคะ ดูเทคนิคการตำของนางด้วย อันนี้ก็เป็นคลิปยั่วๆนะคะตอนดึกๆนี่แหละ วันเวลาก็หิวๆต่อไปเป็นอะไร
นะครับ แล้วก็ ใส่ปลาร้าก่อน
ปลาร้าอยู่ในถุง เอาตรงยางมานี่ ซึ่งวันวลางก็ชอบซื้อปลาร้าแบบนี้มาติดไว้นะคะเพื่อนๆเป็นปลาร้าปากกระดิ่ง
กิน
แค่แกะชีวิตก็เปลี่ยนค่ะเดี๋ยวขอดูตอน ช้อน มา ช้อนมา ตอนไหมเพื่อนๆดูใส่ตอนเยอะไหมไม่ต้องเอาน้ำเยอะเต้นเดี๋ยวเค็มเอาตอนเอาตอนพอ น้ำลายแตก ใส่ลงไป ใส่ตอนปลาร้าลงไปแล้ว ใส่ตอนปลาร้าลงไปแล้วน้ำพอเดี๋ยวเค็ม ใส่แค่นี้นะใช่ไหม อ่ะตามด้วยอะไร
ตามด้วยน้ำปลา
น้ำปลา คือบอกก่อนเลยว่า ถ้าเราอ่ะมี ปลาร้าแล้วใส่ปลาร้าเยอะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะนะเดี๋ยวเค็ม นี่เพื่อนๆเห็นไหมมีสตอด้วยสตอนี่ก็ได้มาจากน้องโฟมคนเดิมนะคะน้องโฟมบ้านน้องโฟมนะคะคุณแม่มาฝาก เดี๋ยวเรามาดูอันนี้เป็นน้ำปลา
น้ำปลาครับน้ำปลา
อ่ะ
นิดเดียวพอเพราะปลาร้ามันเค็มอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะมานิดนิดนิดนึงเอาพอ เดี๋ยวเค็ม ทุกวันนี้เต็งกินเค็มเหรอ
แล้วก็ <laughs>
ชูรส
น้ำตาล
อันนี้ผงนัวนะคะ เราชอบอ๋อพอแล้วแหละ
<laughs>
ใส่เยอะไม่ได้ไม่อร่อยหรอก น้ำตาลปี๊บนิดนึง กลิ่นน้ำปลาแรงมากอันนี้เป็นน้ำตาลปี๊บ ใส่ไปนิดนึงนะคะอันนี้เป็นสูตรของเราจริงๆอันนี้เป็นสูตรแบบว่าสำหรับคนที่ดึกๆหาของไม่ได้คือเราหาอะไรในตู้เย็นอะหาได้คือหาเลยเพื่อนๆอย่าไปลังเลหาได้คือหาไปเลย
แล้วก็มะนาว ก็มะนาว
มะนาว
อืม
ทำไมต้องใช้ช้อนบีบอ่ะ
จะได้ออกให้หมดไงครับ
ให้อะไรเอาให้หมด
น้ำ
เฮ้ยระวังบีบไปเลยแล้วขมเปลือกใส่เปลือกไหม
ไม่ใส่ครับ
จะมีกุ้งลวกต้องกระดกลิ้นไหมกุ้งลวกนะคะนี่คือกุ้งลวกนะ
ผมก็ชิม
ชิมเลยเต็งชิมแล้วรสของเต็งเลย แต่เขาจะเป็นคนถือกล้อง โอเคยัง
ไม่รู้อะ
ถ้าขี้แตกก็ขี้แตกด้วยกันอยากขอชิมก่อน อร่อยเพื่อนๆอร่อย
เติมอะไรเพิ่มไหม
พอเลย
แล้วก็ใส่ถั่วฝัก
ใส่ถั่วความจริงเฮ้ยความจริงถั่วมันต้องใส่ก่อนปะ
ไม่ต้องก็ได้
ถั่วความจริงมันต้องใส่ก่อนไหม มันต้องตำให้แตก
ครัวเรามันครัวเถื่อนอยู่แล้ว
ครัวอีรุตเราตั้งรอบหน้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตั้งชื่อ ถ้าเกิดเราทำครัวใช่ไหมเราก็ใช้ชื่อตอนเราใช้ชื่อคอนเทนต์ว่าครัวอีรุตดีไหม เดี๋ยวคนก็จิกเรียกหัวอีรุตอีกโอ้ไม่เอาหรอก นี่นะคะมันเป็นแบบ
ไม่ต้องหั่นครับ
ครัว อันนี้เป็นครัวบ้านๆของเรานะ
ไม่ต้องหั่นครับช้าครับ
อาจจะมีความเคลอะ
ไม่ต้องหั่นช้า
อะไรนะ ไม่ต้องหั่นช้า
เด็ดเอาเลยครับ
เด็ดเอาเลยล้างมือยัง
ล้างแล้วเพิ่งเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
ฮะ
<laughs>
อุ้ยกระเด็น ตำเก่ง
ต่อไปนะครับมะละกอนะครับ
โอ้ยดูสิน่ากินไปไหน นั่นแหละ อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าเอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลยมีตอนปลาร้าอันนี้คือตำแบบ เราสองคนเลยนะเนาะเราก็กินกันแบบเนี้ยเนาะ
ครับผม
ไม่ต้องพูดครับหรอกพูดธรรมดาเถอะ นี่ดูก่อนนะคะ เราสองคนเราก็ตำกันแบบเนี้ยนะแค่มีปลาร้าชูรสน้ำมะนาวน้ำปลาก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ เรามีนะคะนี่เพื่อนๆเรามีนี่โรยนะคะ ให้ดูด้วยอะไร
เฮ้ยแล้วกุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งเอามาใส่ไงกุ้งมาเอากุ้งมาใส่ อันนี้เป็นสตอนะคะสตออันนี้เป็นสตอนะคะมันกำลังชอบแต่เซอร์โจเขาไม่ชอบ อันนี้เป็นกรงนะคะดูกรงดูส้มตำเรามัน perfect มาก กุ้งอันนี้เป็นกุ้งลวกนะวันหลังเอาหัวด้วยไม่ได้ทิ้งหัวด้วยนะ หน่อไม้นะคะหน่อไม้วางลงไป อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินกันนะคะแล้วก็นั่งกินไปคุยไปเราให้ดูหน้าตาของส้มตำของเราก่อน โอ้โหมันน่ากินมากเดี๋ยวเราจะมีข้าวเหนียวแล้วก็มีสตอเพิ่มนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องนะไปเลยค่ะ แดนโชว์ให้ดูนะคะ นี่อันนี้คือแบบเราสองคนชอบกินตอนดึกๆเนาะไม่ต้องสงสัยหรอกที่อ้วนอ่ะใช่ป่ะเพราะว่าเราก็กินกันแบบนี้เดี๋ยวจะให้โชว์ข้าวเหนียว อันนี้คือข้าวเหนียว10 บาทเดี๋ยววันหลังจะให้ดู เราจะเริ่มชิมกันนะคะคืนนี้วันหลังก็จะนอนไม่หลับเพราะกินเยอะ สตอกลิ่นแบบสำหรับถ้าคนไม่ชอบสตออ่ะ เวลากินมีความสุขมาก เขาจะไม่คุยกันเลยเหรอ
อืมกินข้าวใครคุยกัน
คุย หน้าสดนะคะวันนี้เราไม่ห่วงสวยแล้วเพราะว่าเพื่อนๆรู้จักกันแล้วนะคะเรามันจะเป็นจะต้องมาสวยตลอดเวลามันไม่ใช่นะคะ
อร่อย
นี่หัวแก้วเห็นปะ บางตัวมันมีไข่แล้วไข่มันดำอันนี้มันไข่ไม่ดำ แล้วสองคนเนี้ยผ่านอะไรมาเยอะเยอะมากๆเหมือนกันเนาะ
ใช่
ทั้ง ทุกข์ทั้งสุขสมัครจะทุกข์
อืม
<laughs> คือคนที่ไม่ได้มาอยู่กับเราอ่ะจะไม่มีทางรู้เนาะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเป็นทอมเป็นดีทุกคนอ่ะ
ใช่
มีศักยภาพทั้งนั้นใช่ไหมวันวลางอ่ะเคยนะเคยแบบตัดสินใจออกจากโรงเรียนเพื่อ เพราะว่าไม่ใช่เพราะโดนบูลลี่นะเพื่อนๆ คุยกันไม่เบื่อเนาะก็จะถามจะเป็น Q&A เลยไหมก็ไม่เชิงแหละก็เป็นเหมือนเราทำส้มตำกินกันแก้เบื่อตอนหิวนะยังกินไม่หมดเลยเราก็มาคุยกันก่อนใช่ป่ะตอนนี้ผัวฉันเหม็นสตอนะคะค่ะก็ประมาณนี้นะเราก็คุยกันเล่นๆทำคลิปกันไปนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้วันวลางด้วยนะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ถูกใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยมีอะไรก็เมนในคลิปได้นะคะอยากให้วันวลางทำอะไรวันวลางยินดีทำให้นะคะถ้าเกิดทำได้จริงๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วก็วันเวลามีทั้งในเพจ Facebook ชื่อ Story Baanna เหมือนกันนะคะแล้วก็มีทั้งใน YouTube และ ช่องทางเพจ วันเวลาจะลงคลิปทั้ง2ทางช่องทางนะคะสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้จะเป็นลมแล้วนะคะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปก่อนนะ